ฮ้ย Rocker เก่งแต่แต่เขาทำความสะอาดรองเท้าอันดับหนึ่งในโลกโซเชียลอย่างเดียวเหรอ ไหนเอาไปลองใช้หน่อยดิ Rocker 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 เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้าง ตัวนี้นะก็ในกล่องจะมีแถมผ้ามาให้ผืนทำความสะอาดรองเท้าอันดับหนึ่งนะ นี่มาให้หนึ่งขวดนะและ Rocker ให้มาด้วยนะครับหนึ่งชิ้นมีใบการันตีการ์ดมาให้หนึ่งใบนะครับของ Rocker นี่ของครบจบๆแบบนี้เลยคุ้มค่าคุ้มราคานะครับใครอยากมีรองเท้าใหม่ๆแบบนี้นะ เก่งมีตัวช่วย เดี๋ยวขอเลือกสินค้าเพื่อ test ก่อนเอาคู่นี้แล้วกัน เราได้สินค้าที่จะมา test แล้วนะ สกปรกมาก Rocker น้ำยาทำความสะอาดรองเท้าไม่ต้องใช้น้ำเกรดพรีเมียมขายดีอันดับหนึ่งขจัดคราบสกปรกฝุ่นละอองต่างๆ ไม่มีผลต่อสีและรูปทรงของรองเท้า ช่วยยับยั้งแบคทีเรียและลดกลิ่นอับชื้นได้อีกด้วย วิธีใช้ สาม ขั้นตอนง่ายๆนะครับเขย่าสเปรย์นะบริเวณที่สกปรกนะ คือเราฉีดเป็นบริเวณบริเวณไปนะทุกคนเราจะทำความสะอาดส่วนนี้ใช่ไหมครับเราก็ฉีดบริเวณส่วนนี้ก่อนนะ นี่น้ำยาเป็นแบบนี้เลยทุกคน ขั้นตอนที่สองนะครับคือใช้แปรงสครับนะ บริเวณนะครับ ฉีดน้ำยาไปนะทุกคน ขัดไปแบบนี้เลย วิธีที่สามนะครับ เราเช็ดด้วยผ้าแห้งนะ จะแถมมาให้ในแพ็กเกจนี้นะครับ อันนี้ขนาดขัดแป๊บเดียวก็รู้สึกถึงความแตกต่างเลยนะครับ อันนี้คู่นี้นะครับ เรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะ ด้านนี้นะ แล้วก็ด้านนี้ที่ทำความสะอาดนะ ขัดเสร็จแล้วนะทุกคน ข้างนี้คือที่ขัดแล้วนะ แล้วก็ข้างนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ขัดนะเห็นถึงความแตกต่างเลย จากรองเท้าเน่าๆ เราก็ได้รองเท้าคู่ใหม่เลย สนใจสินค้าน้ำยาทำความสะอาดรองเท้า Rocker ขายดีเป็นอันดับหนึ่งก็ไปตำในตะกร้าได้เลยทุกคน แล้วมาพบกับเราในรีวิวต่อไปนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Rocker, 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 Rocker.